ไปดูกันนะคะว่าของเราจะเป็นหมายเลขใด แล้วเราจะมีความสามารถพิเศษด้านใด บางท่านอาจจะไม่ใช่แค่อย่างเดียวก็ได้ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หมอแววไพ่พลังจิตนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากหมอแววห่างหายไปจากการทำคลิปพวกดูดวงหรือว่าคำทำนายเสี่ยงทายอะไรต่างๆนะคะ นานมากนานแบบเรียกได้ว่าระดับเป็นปีเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ ที่หายไปไม่ใช่อะไรคืองานเยอะมากยุ่งมากแล้วก็ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้จัดสรรเวลาจะพยายามเพราะว่ามีคนร้องขอเข้ามาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะทำสักทีแต่ว่าโอเค ตอนนี้ก็รู้สึกว่า อ่ะ พอที่จะจัดสรรเวลาแล้วก็จัดให้ทุกอย่างมันลงล็อกลงตัวได้แล้วนะคะ ก็เลย มาเจอกันเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับมนุษย์พลังจิตทุกท่าน แล้วก็สำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ยินดีต้อนรับเช่นกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ พอเวลาที่มีคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปจะทำคลิปที่มันแบบน่าตื่นเต้นและก็น่าสนใจมากๆมาให้พวกเราทุกคนได้ติดตามกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้เป็นต้นเดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูกันในเรื่องของ ความสามารถพิเศษนะคะ คนเราอะค่ะมี six sense ใช่ไหมทุกคนมี six sense มากน้อย มีรู้ตัวมีแล้วไม่รู้ตัวก็มี วันนี้เราจะมาดูกันว่า เรานะคะ มี six sense ประเภทไหนนะคะ อ่ะใน อ๋อขออภัยค่ะ เสียงเด็กน้อยข้างล่าง <laughs> ส่งเสียง <laughs> เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ เดี๋ยวจะมีให้เลือก5หมายเลขนะคะ ให้พวกเราทุกคนหลับตาเนาะหลับตา หลับตาแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สื่อกับเบื้องบน สื่อกับอดีตชาติภพของเรานะคะ สื่อกับตัวเราในอนาคต สื่อกับตัวเราในทุกมิตินะคะ แล้วก็ส่งจิตไปว่า ญาณพิเศษญาณวิเศษญาณพิเศษอันใด sixth sense อันใดที่ข้าพเจ้ามี ขอจงปรากฏอยู่บนหน้าไพ่ตามตัวเลขที่ข้าพเจ้าจะเลือกดังต่อไปนี้นะคะแล้วเลขไหนที่ผุดขึ้นมาในหัวเรานะคะ เลขไหนที่ผุดขึ้นมาในหัวเรา ให้เลือกเลขนั้น ถ้าเลขเรา เลขที่มันจะใช่สำหรับตัวเรา เดี๋ยวเรามองไปแป๊บเดียวเรามาคือแบบ1 ถึง 3วิอะค่ะ ไม่เกินนี้นะ เพราะถ้าเกินหลังจาก3วิไปแล้วเนี่ยมันจะคือลักษณะของการที่เราคิดเองละ มันจะเริ่มมีจิตปรุงแต่งเข้ามาแล้วนะคะ ภายใน1 ถึง 3วินะคะ ว่ามันเป็นตัวเลขไหนเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าของเราจะเป็นหมายเลขใด แล้วเราจะมีความสามารถพิเศษด้านใด บางท่านอาจจะไม่ใช่แค่อย่างเดียวก็ได้ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ สำหรับหมายเลขหนึ่งนะคะเรามาดูกันว่า เรามีเซนส์ทางด้านไหนโอ้ชัดเจนมากนะคนคนนี้นะคะมีจิตใจที่อ่อนโยนถ้าเราได้เลือกหมายเลขหนึ่งนะพวกเรา ชาวหมายเลขหนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนมากๆนะคะชอบช่วยเหลือสัตว์เป็นคนรักสัตว์ ชอบช่วยเหลือคนนั้นคนนี้มีจิตใจที่อ่อนไหวมากๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะสามารถสัมผัสได้เนี่ยเท่าที่ครูเห็นเนี่ยนะคะเดี๋ยวพอดี แทนตัวเองว่าครูไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าครูมีคลาสสอนมีอะไรด้วยแล้วตอนนี้ก็คือนักเรียนเรียกครูครูกันหมดก็เลยติดคำว่าครู ไป ทีเดียวเลยนะคะคือคนหมายเลขหนึ่งนะคะ จะมีความสามารถพิเศษมีญาณพิเศษนะคะ ที่เขาหนึ่งเลยเขาเรียกว่า empath empath เนี่ยจะเป็นประเภทที่สามารถรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้นะคะรับรู้ความรู้สึกในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงว่าแค่รู้นะแต่มันรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยไม่ชอบเราพอเวลาไปอยู่ใกล้คนเนี้ยแล้วคนเนี้ยถ้าเขามีโรคในกายนะคะหรือว่ามีกำลังมีปัญหาอะไรอยู่ คนหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะสามารถรับรู้ได้เลยนะคะสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยคนคนนี้กำลังมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะคือจะเป็นความสามารถที่พิเศษมากๆเพราะว่าสามารถรับรู้ได้ ในหลายๆอย่างนะคะ แต่ว่าจะต้องระวังตรงไหนปะจะต้องระวังตรงที่ว่าถ้าเราอ่ะไปรับรู้ตรงนั้นแล้วอ่ะเหมือนเราอ่ะไปเอาพลังงานของเขามาค่ะว่าคนนี้ป่วยคนนี้ปวดเมื่อยเนื้อตัวคนนี้ปวดหัวคนนี้โหยช่วงนี้เครียดมากเลยกำลังมีปัญหาความรักรุนแรงปัญหาการเงินรุนแรง คนที่เป็น empath คนที่เป็นหมายเลขหนึ่งรับมาเต็มๆค่ะเพราะฉะนั้น วิธีแก้ไขก็คือ การช่วยเหลือคนหรือว่าการรู้สึกสัมผัสอะไรแล้วปุ๊บบางทีมันยากที่เราจะอยู่ดีๆเราจะตัดฉึกนะคะให้เราไปทำตัวล้างขยะค่ะของครูมีทำลงเอาไว้ในช่อง YouTube ของครูเรียบร้อยล้างขยะคือดีมากดีมากๆคือแบบเป็นเครื่องมือที่ดีสุดยอดมหาศาลไม่รู้จะไม่มีคำบรรยายนะคะมันดีจริงๆเนาะ อ่ะมาต่อสำหรับคนหมายเลขหนึ่งนะคนหมายเลขหนึ่งเนี่ยยังมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาจะมีลักษณะของการที่ สัมผัสวิญญาณแบบการได้กลิ่นนะคะสมมติว่าถ้าเขาไปบ้านใครอ่ะแล้วเขามีความรู้สึกว่า ถ้าเหมือนเขาได้กลิ่นอย่างเงี้ยได้กลิ่นเป็นกลิ่นบุหรี่กลิ่นน้ำชากลิ่นน้ำหอมกลิ่นเน่ากลิ่นอะไรก็ตามแต่ค่ะบางทีได้กลิ่นหอมแบบแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะนะคนหมายเลขหนึ่งอ่ะจะสามารถสัมผัสได้เลยเพราะฉะนั้น จะค่อนข้างมีเซนส์สัมผัสที่แม่นยำนะคะแต่ว่าเซนส์สัมผัสเนี่ยมันจะผ่านในหลายรูปแบบคนหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะผ่าน สามารถรับรู้ได้ด้วยกันได้กลิ่นนะคะเนาะอ่ะโอเคก็จบไปสำหรับหมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อหมายเลขอื่นกันนะคะแม่นไม่แม่นตรงไหนใช่ไม่ใช่ตรงไหนคอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่า หมอว่าจะได้เอามาปรับเนาะเอามาปรับเอามาแก้ไขนะ สำหรับชาวหมายเลข2นะคะชาวหมายเลข2เรามาดูกันว่าชาวหมายเลข2 โอ้หมายเลข2หนึ่งเลยนะเป็นคนธรรมะธรรมโมเรียกได้ว่าในอดีตชาติเนี่ยเป็นผู้ที่หยั่งรู้ในธรรมะนะคะ ขั้นแบบสูงสุดเลยเราจะสังเกตได้ว่าชาตินี้ค่ะต่อให้เราไปอยู่ในกลุ่มคนที่ จะมีความดำความเทาหรืออะไรก็ตามแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือใจจะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางค่ะจะเข้าใจชีวิตในการดำเนินจะเข้าใจในการดำเนินชีวิตของมนุษย์โลกในปัจจุบันคือจะเป็นคนที่แบบเดินสายกลางไม่เรียกได้ว่าแบบโหบ้าวัตถุจนเกินหรือว่าโอ้ละทิ้งวัตถุจนเกินแต่จะเป็นคนที่เข้าใจโลกว่าอ่ะฉันควรต้องมีต้องกินต้องใช้แต่ฉันไม่เบียดเบียนใครนะคะ แล้วความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยที่เขากลับมาในชาติปัจจุบันเนี่ยมีหน้าที่ที่จะเผยแพร่ หลักธรรมคำสอนนะคะบางคนถึงขั้นบวชก็มีนะคะ คือเหมือนกลับมาเพื่อช่วยค้ำจุนโลกมาช่วยเหลือสัตว์โลกนะคะจิตใจเต็มไปด้วยความเมตตาค่อนข้างมีความอดทนนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบเห็นแสงสว่างในทุกที่ไปตรงไหนก็จะเหมือนเป็นซันชัยเป็นแสงสว่างของทุกๆคนนะคะมีความอบอุ่นนะคะมีความรักให้กับทุกคนมีความเมตตาสูงนะคะแต่ข้อที่จะต้องระวังก็คือในเรื่องของการที่อาจจะถูกคนอื่นเอาเปรียบได้เพราะว่าบางทีเขาเห็นว่าเฮ้ยเราดีมากๆเลยนะคะคนก็จะมาเอาเปรียบมา take advantage จากเราได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงแต่ครูเชื่อว่าคนหมายเลข2ไม่สนใจนะคะเขาจะถือว่าฉันทำดีฉันให้ในสิ่งที่ดีถ้าเธอทำไม่ดีเธอคิดไม่ดีก็เรื่องของเธออะไรประมาณนี้เนาะ นะคะแล้วคนหมายเลข2เนี่ย นอกจากจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของธรรมะหลักธรรมคำสอน มีความเข้าใจเขาเรียกอะไรเข้าใจในสัจธรรมของโลกเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของเขาอาจจะค่อนข้างเป็นสุขนะคะทุกข์ค่อนข้างน้อยเพราะว่าเข้าใจ ในความเป็นไปของสัตว์โลกมากกว่าหมายเลขอื่นๆเนาะ คือไม่ว่าอะไรจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นขาวหรือเป็นดำเขาสามารถปรับเขาสามารถประยุกต์เพื่อที่จะอยู่ในสภาวะแวดล้อมหรือว่าทำให้ แวดล้อมที่อยู่ตรงนั้นของเขาอะค่ะ ดีขึ้นนะคะโดยที่ไม่ทำให้ใครบาดเจ็บไม่ทำให้ใครเสียใจนะคะ เป็นคนที่ถือว่ามีพลังงานดีพลังงานค่อนข้างสงบเนาะอันนี้ก็จบไปสำหรับหมายเลข2นะคะสั้นๆนะคะถือว่าเป็นหมายเลขที่ดีทีเดียว เรามาต่อกันที่หมายเลข3นะคะเรามาดูว่า ความสามารถพิเศษ <coughs> ญาณพิเศษสำหรับหมายเลข3คืออะไร โอเค หมายเลข3เนี่ย เรียกได้ว่าความสามารถพิเศษของเขานะเขาเป็นคนที่ถ้าเขาไปตามสถานที่โบราณเรียกได้ว่าเหมือนเป็นจะใช้คำว่าอะไรดีอะหมายเลข3เนี่ย เป็นคนถ้าสังเกตดีๆนะจะเป็นคนที่ชอบของเก่าวัตถุเก่าๆเมืองเก่าๆเรื่องราวเก่าๆนะคะ ครูขอใช้คำนี้แล้วกัน เรียกได้ว่าเหมือนเป็นคนที่สามารถเห็นอดีตของคนอื่นได้แต่จะเป็นอดีตในระยะที่ค่อนข้างไกลไปในหลายๆภพชาตินะคะเหมือนตัวเขาเองอะ ถูกเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน จะใช้คำว่าจองจำก็ไม่ถูกนะแต่จะใช้คำว่ามันเป็นลักษณะหน้าที่ที่เขาต้องแบกรับนะคะของคนหมายเลข3นะเป็นลักษณะของการที่เขาจะต้องคอย รับหน้าที่ตรงนี้มาว่าในกี่ภพกี่ชาติเขาจะมีหน้าที่คอยบอกคนนะคะว่าเหมือนคอยแก้ไขอดีตให้คนอย่างเช่นเธอชาติที่แล้วเธอไปฆ่าคนมานะเธอจะต้องแก้ไขด้วยการทำสิ่งนี้สิ่งนี้นะ เธอจะต้องไปแก้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้แบบนี้ เนี่ยคือถือว่าเป็นความสามารถพิเศษแต่มันก็แอบเป็นหน้าที่ไปในตัวแล้วครูดูว่าน่าจะอีกประมาณถ้าเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาเนี่ยตึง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 เนี่ยประมาณ 7-8 ชาติจนกว่าจะหลุดหน้าที่ตรงนี้นะคะคือตรงเนี้ยถ้าเป็นครูอะ ถามว่าครูเครียดไหมเอาจริงๆทุกหมายเลขที่ครูกล่าวมาเนี่ย มันเป็นที่ตัวครูทั้งหมดเลยนะคะครูมีทุกหมายเลขอยู่ในตัว มัน ถ้าเราคิดไป <coughs> ถ้าเราคิดไปในมุมให้มันถูกต้องถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้รับหน้าที่ได้รับ การมอบหมายได้รับ สิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แต่เราสามารถทำได้แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เราจะสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้แต่บางครั้งมันก็เหนื่อยมันก็อึดอัดเนาะคนหมายเลข3ที่จะต้องมาคอยรับรู้บางทีแค่แบบเดินสวนกันก็เห็นแล้วอะว่าแบบเฮ้ยคนเนี้ยมีอะไรติดตามมามีใครติดมาด้วย ให้ช่วยหน่อยหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วคนคนเนี้ย เรียกได้ว่าเหมือนเขา จะไม่ค่อยขาดแคลนนะคะถึงเวลาที่เขาจะขาดแคลนทรัพย์หรืออะไรเงี้ยเขาจะคุยกับบางสิ่งบางอย่างหรือว่าแม้กระทั่งอธิษฐานจิตเขาก็จะได้โชคลาภมาอย่างแบบอ้าวอยู่ดีๆมาได้ไงอะไรประมาณเนี้ยนะคะถือว่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นของกำนันจากเบื้องบนเป็นของกำนันจากอีกมิติหนึ่งที่เรากลับมาแล้วเราทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้นะคะพอเราทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้ได้สำเร็จเนี่ยเขาก็ตอบแทนเรานะคะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเป็นคนแห่งสวรรค์เป็นคนของสวรรค์นะคะได้รับการบัญชามาแล้วว่าเธอจะต้องลงมาบนโลกแล้วทำหน้าที่นี้นะโอเคนะหมายเลข3 <laughs> นะยินดีด้วยนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีแหละเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หมายเลข4นะคะคนหมายเลข4เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ คนหมายเลข4คนหมายเลข4เนี่ยถือว่าความสามารถพิเศษของเขาเนี่ย เป็นลักษณะของคนที่หยั่งรู้อนาคตอะค่ะ รู้แบบสายฟ้าฟาดมากรู้แบบ อยู่ดีๆก็แบบ เหมือนแค่แตะตัวเงี้ยก็จะรู้เลยว่ามันจะเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นในอนาคตกับใครหรือแม้กระทั่งบางทีนั่งๆอยู่มันจะเป็นลักษณะของการเหม่อลอยหรือว่า daydream หรืออะไรแบบนี้ค่ะมันจะตกอยู่ในภวังค์ก็จะเห็นภาพของใครบางคนขึ้นมาสมมติว่าถ้ามันมีคนใกล้ตัวค่ะที่กำลังจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขาทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอยู่ดีๆเรานั่งอะค่ะ ขออภัยค่ะคนหมายเลข4อะค่ะนั่งอยู่ก็จะแบบภาพนั้นจะเกิดขึ้นปั้งขึ้นมาในนิมิตเลยค่ะ เนาะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะขึ้นแบบ อย่างน้อยๆก่อนเราอาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเจนแต่เขาบอกว่าให้เราอะค่ะมัน จะมีลักษณะของเทพองค์หนึ่งนะคะ ครูไม่แน่ใจเทพองค์ไหนที่มีเกี่ยวกับสายฟ้าฟาดเทพเจ้าที่เกี่ยวกับการหยั่งรู้เขาให้เราไปบูชาแล้วเหมือนขอพรเพิ่มนะคะแล้วก็ให้ทำตรงนี้ค่ะให้ฝึกไม่ใช่ให้ทำให้ฝึกไปเรื่อยๆนะคะเขาบอกว่ามันเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญมากเพราะเราจะสามารถช่วยแก้ไขเหตุการณ์ให้คนอื่นได้นะคะคือโอเคเราไม่สามารถระงับความเป็นความตายของใครได้แต่เราจะสามารถทำให้คนที่กำลังจะจากไปหรือคนที่อยู่เนี่ยเขามีพลังใจที่ดีขึ้นสมมติอย่างของตัวครูอะค่ะเคยมีคนมาให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยคนเนี้ยเขาจะมีโอกาสรอดชีวิตไหมแต่ครูเห็นแล้วว่าวิญญาณเขาไปแล้วนะคะ ครูก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวทุกอย่างก็จะโอเคเอง ให้ไปทำแบบนี้นะ1 2 3ไปทำแบบนี้นะคะคนที่กำลังจะจากไปเนี่ยเขาก็ได้รับไอเย็นได้รับไม่มีอารมณ์รุ่มร้อนโศกเศร้าเสียใจจากคนในบ้านส่วนคนในบ้านนะคะก็จะ มีความสงบมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานเหล่านี้ค่ะก็จะส่งให้คนที่กำลังจะไปเนี่ยไปสู่สวรรค์ได้ไปสู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นได้ถ้าเขาจากไปทั้งที่ทุกอย่างเต็มไปด้วยความเศร้าโศกมันคืออารมณ์ที่เป็น negative อารมณ์ที่มันเป็นลบนะคะอารมณ์ที่มันเป็น ความเศร้าโศกเสียใจมันเป็นพลังที่งานที่ไม่ดีเหมือนเราอะค่ะจะเดินทางไปในแต่ละที่ถ้าเรานั่งเครื่องบินที่เครื่องมันไม่ดีอะมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ถูกไหมคะแต่ถ้าเราได้นั่งสายการบินที่ดีที่ทุกอย่าง พร้อมสรรพนะคะเราก็จะได้นั่งไปอย่างสะดวกสบายแล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหน้าที่ของคนหมายเลข4ค่ะถ้าหากว่าเราเห็นอะไรขึ้นมาเรามีหน้าที่ที่จะบอกให้ทุกอย่าง ดีขึ้นเราไม่ได้โกหกนะคะ ครูจะเล่าเรื่องหนึ่งที่ครูได้ฟังมาจากครูบาอาจารย์เนาะ ที่เขาบอกว่ามีโจรเนาะมีโจรที่เขา โจรในสมัยก่อนซึ่งฆ่าคนมาแบบเป็น500เป็นพันเป็นหมื่นคนเลยนะคะแล้ววันหนึ่งเขาก็ปลดระวางเลิกที่ก็คือไม่ทำละแก่แล้วนะคะแล้วก็มี สาวกของพระพุทธเจ้าค่ะเดินทางผ่านมาเขาก็ เล็งเห็นแล้วว่าถ้าคนคนนี้ ได้ทำได้กินได้นอนได้อะไรแบบนี้ได้อิ่มหนำสำราญเขาจะสามารถบรรลุได้นะคะเขาจะสามารถบรรลุได้นะคะ สาวกของพระพุทธเจ้าค่ะก็เลยพูดแบบนี้นะคะมีกลอุบายนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้โกหกนะคะเพื่อที่จะจูงจิตจูงใจให้เขาอะค่ะ เปลี่ยนความคิดหรือมันทริคกันนิดนึงอะค่ะ มันก็ทำให้สามารถทำให้โจรผู้นั้นนะคะ สามารถสำเร็จ บรรลุได้นะคะเป็นพระโสดาบันหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ ได้อย่างสำเร็จเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะการที่เรามีหน้าที่ทำตรงเนี้ยถือว่าเป็นการช่วยคนอย่างมหาศาลครูยึดหลักอยู่หลักหนึ่งตลอดระยะเวลาที่หลายสิบปีที่ผ่านมาที่รับหน้าที่ดูดวงพยากรณ์ดวงชะตาของคนแต่ละคนนะคะแต่ช่วงหลังครูค่อนข้างรับน้อยเพราะว่าครูใช้เสียงค่อนข้างเยอะ สิ่งหนึ่งที่ครูยึดเลยค่ะครูไม่ได้เน้นว่าแม่นแต่ครูเน้นว่าคนที่เข้ามาแล้วค่ะชีวิตเขาต้องเปลี่ยนเขาต้องได้พัฒนาชีวิตพวกเราลองคิดดูนะคะคนทุกข์อะค่ะไปหาหมออะหาหมอครั้งหนึ่งอะค่ะเขาไม่หยุดหรอกนะเขาก็จะไปหาคนนั้นคนนี้คนนี้เรื่อยๆหาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะได้คำตอบที่เขาพอใจแต่ถ้าเราอะยิ่งไปทำนายในสิ่งที่เขาอะยิ่งทำให้เขาจิตตกนะคะหรือว่าทำให้เขาเกิดความหวังจนเกินพอดีอะมันก็ทำให้ชีวิตเขามันไขว้เขวได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้สติให้หลักคำการคิดการดำเนินชีวิตนะคะประคอง คนที่เข้ามาให้เราช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากตรงนี้เอาไว้เนาะก็จบไปสำหรับหมายเลข4นะคะยังไงก็เดี๋ยวติดตามหมายเลขต่อไปกันได้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวเรามากันสำหรับหมายเลข5นะคะหมายเลข5หมายเลข5โอ้ ดู ว่าหมายเลข5นะคะจะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษด้านใดเดี๋ยวเรามาดูกัน คู่เห็นเป็นธาตุทั้ง4ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นคนหมายเลข5เนี่ย ครูขอทำนายว่าเป็นผู้ที่อย่างรู้ดินฟ้าอากาศเอาแบบนี้ละกันเคย ใครที่เลือกหมายเลข5เคยเป็นไหมบางทีนั่งอยู่อะค่ะ สมมติอย่างเหมือนตัวครูเนี่ยครูไม่ค่อยดูพยากรณ์ไม่เคยดูเลยดีกว่าพยากรณ์อากาศนะคะไม่ดูเลยแต่ครูนั่งอยู่เพราะห้องครูอะครูจะเป็นคนที่ห้องครูจะปิดหมดเลยปิดมืดนะคะ จะไม่ค่อยเห็นว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงเวลาทุกครูทำงานอะเนาะแต่นั่งอยู่อะเราจะรู้ว่าแบบ เนี่ย เคยเห็นแม้กระทั่งว่ามันจะมีแผ่นดินไหว นะคะแม้กระทั่งเครื่องบินตก แม้กระทั่งจะเกิดพายุหรืออะไรแบบนี้ค่ะอย่างเช่นพวกดินถล่มหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันเหมือนมันจะได้กลิ่นนะคะมันจะได้กลิ่นนะคะบางทีมันจะขึ้นเป็นภาพมาบางทีนั่งนั่งนอนนอนอยู่อะไรแบบเนี้ยมันจะขึ้นมาเป็นนิมิตนะคะจะรับรู้เกี่ยวกับพวก เหตุเพศภัยอะไรต่างๆนะคะบางทีอาจจะไม่ได้เห็นในเรื่องของตัวบุคคลแต่จะเห็นเป็นเหตุการณ์บางทีเห็นในระดับโลกก็มีของครูเมื่อ ประมาณครูไม่แน่ใจว่า5ปีก่อนที่จะเกิดโควิดอะค่ะ5ปีก่อนที่จะเกิดโควิดอยู่ดีๆครูเหมือนเคลิ้มเคลิ้มหลับอะค่ะ แล้วครูอะเหมือนว่าตัวเองอะอยู่บนฟ้าอยู่นอกโลกเลยนะแล้วมองเข้ามาบนโลกมนุษย์อะค่ะมัน เห็นผู้คนเหมือนล้มตายกันแล้วเดินแบบไม่เหมือนคนนะคะเหมือนเป็นซอมบี้แล้วก็มีแบบโหไฟลุกเต็มไปหมดเลยแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีไฟป่าไหม้อะนะคะหลายประเทศมากแล้วหลังจากนั้นก็เกิดโควิดนะคะคือตรงภาพตามทุกอย่างที่ครูเห็นเลยนะคะเราจะเห็น ขึ้นมาเป็นเหตุการณ์บางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วนะคะแล้ว แต่ว่ามันจะดีตรงที่ว่าอย่างน้อยเรารู้ว่า มันจะมาเนี่ยเราก็จะได้รู้วิธีป้องกันวิธีการเตรียมตัวซึ่งก่อนที่จะเกิดเนี่ยครูเคยบอกลูกศิษย์ครูเอาไว้แล้วนะคะว่าเดี๋ยวเธอคอยดูนะมันจะมีเชื้อโรคที่แพร่ออกมาจากห้องแลบนะคะมาจาก ประเทศเนี่ยครูก็บอกนักเรียนครูไปนะคะนักเรียนมาทานข้าวที่บ้าน นะคะแล้วหลังจากนั้นอ่ะ มันเกิดขึ้นจริงๆนักเรียนยังบอกเลยว่าโอ้โหแบบไม่น่าเชื่อนะคะคือ บางทีอะค่ะเหตุการณ์อะมัน ห่างกันในระยะเวลาแบบเป็นปีๆก็มีกว่าที่เหตุการณ์จริงนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งอ่ะบางทีมันอาจจะแค่ข้ามคืนก็มีเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่สามารถบอกได้เลยเนาะอย่างน้อยการที่เราอ่ะสามารถรับรู้ตรงนั้นเอาไว้ได้ค่ะมันก็ทำให้เราจะสามารถตั้งมั่นนะคะหมั่นทำความดีคิดดีทำดีหมั่นภาวนาหมั่นแบบทำจิตใจให้ ล่าเริงสดใส นะคะอยู่เสมอการที่เรามีจิตใจที่ล่าเริงแจ่มใสอะไรอยู่เสมอเนี่ยค่ะก็จะทำให้เรา มีความคิดเกิดขึ้นในทางที่ดีทำให้เราสามารถแก้ไขทุกปัญหาได้อย่างสบายๆนะคะหรือว่าได้ดีกว่า คนทั่วไปหรือว่าได้ดีกว่าเวลาที่เรามีจิตใจที่หงุดหงิดเนาะ โอเคก็จบไปสำหรับหมายเลข5เนาะ ก็ถ้ายังไง ตอนนี้ก็ครบทั้ง5หมายเลขเรามาดูกันนะคะว่า เราอะ ได้หมายเลขอะไรแล้วสมมุติว่าถ้าหลังจากนี้ประมาณ3เดือนแล้วเราเข้ามาเสี่ยงทายใหม่เงี้ยค่ะมันก็ยังสามารถที่จะยังใช้ได้อยู่เป็น timeless นะคะสามารถใช้ได้ตลอดไปเพราะว่าความสามารถพิเศษของมนุษย์อ่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตอนนี้มีอันนี้อ่ะอีก3เดือนอาจจะไม่มีหรืออาจจะมีเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นชิลๆสบายๆนะคะทำกันอย่างผ่อนคลายถือว่า เป็นสิ่งที่ครูเอามา ให้พวกเราได้ทดสอบพลังจิตกันดู ยังไงก็ฝากนะคะ กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหากว่า เวลาที่ครูมี ความรู้หรือว่าการทำนายการเสี่ยงทายอะไรต่างๆ ที่มันจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ จะนำมาทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ยังแบบโอ้โห ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกัน แล้วก็ยังคงให้การ support อยู่เสมอนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ